อ้าว สุพรรษาหนูเต้นอาราบิกด้วยไหมลูกเอามา สุพรรษาไปยืนข้างๆเร็ว
อันนี้มาสายป่วนครับ
อ้าวพร้อมแล้วเอาเลยครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
เอาละครับ
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
สวัสดีค่ะ
จะมาทำอะไรคะวันนี้
มาออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกายกับใคร
กับสุพรรษา
ออกกำลังกายยังไงคะ
ก็ ยืดเส้นยืดสายค่ะ
ยกซ้ายยกขวาเนาะ มีเพื่อนไปออกด้วยไหมนี่
ก็มีน้องฟูจิแล้วก็ควานปาล์มค่ะ
โอ้จะไปออกด้วยกัน โอเคอะควานปามา พาสุพรรษาไปออกกำลังกายหน่อยเร็ว เดี๋ยววันนี้เด็กๆเขาจะพากันไปออกกำลังกายกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความน่ารักของเด็กๆกันนะครับผมว่า จะเป็นอย่างไรครับ ก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับผม ก็จะมีการ โยกย้ายสายสะโพกเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูความน่ารักนะครับผมจะเป็นอย่างไรครับ ตามไปเลย มาแล้ว วันนี้ คุณครูฟิล์มจะสอน ควานช้าง ฝึกเต้น แอโรบิกนะครับผม จะเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูจะโชว์ท่าอะไรบ้างครับผมให้ ควานช้างเขาฝึกนะครับผม
ก็ท่านี้
โชว์ท่าก่อน
อ๋อสุพรรณษาเอาก่อนเพื่อนเลยโอ้โห เอา ขยับมาข้างหน้านิดนึง อ้าว ควานจิพร้อมหรือยัง ควานปาล์มพร้อมหรือยัง อ้าวคุณครูท่าแรกยังไงคะ โอ้สุพรรณษาไม่ให้ สุพรรณษาก็หวงเอามาดูคุณครูฟิล์มนะฮะโอ้ เอาเลยค่ะเอาเลยสอนเอาทำตามครับเอา หนึ่งสองสามเอา ทำครับโอ้โห อันนี้มาเข้าท่าก่อน อ้าวเอาแล้วครับคุณครูฟิล์ม ท่าที่สองโอ้โห โยกโยกโยกสุพรรณษาโยกโยกโยกจำได้ไหมควานช้างจำได้ไหม เอาสุพรรณษาอยากเล่นด้วย สุพรรณษาอยากเล่นด้วย ควานปาล์มควานจิถูกใจ พี่เล่นอะไร พี่เล่นอะไรโอ้โอ้ โอ้เอาเลยครับเอา เอาคุณครูฟิล์มครับ เอาแล้วคุณครูฟิล์มเอา อันนี้ท่าอะไรครับสตาร์ทรถไถหรือเปล่า ดึงไปแล้วนุ่น ดึงไปแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยดึงไปแล้ว โอ้กอด <laughs> รัดคอเอามีกี่ท่านี่ ว้ายสุพรรณษาหนูทำอะไรนั่นน่ะ ว้ายโอ้ สุพรรณษา เอาท่าที่เท่าไหร่แล้ว เอาท่าที่ห้าเอา โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้โหคุณครูฟิล์มเต้นน่ารักมากครับผมโอ้โหดูครับ โอ้โหโอ้โห ท่าอะไรครับ อาจิเลียอะไรจิ <laughs> อาจิเลียอะไรเอาจิเดี๋ยว ควานจิเอาดีๆเขาเอาเห็นไหมนั่นท่าที่เจ็ดแล้ว เอา
แต่ไปร่อนเอวครับ
เอาคุณครูฟิล์มท่าที่เท่าไหร่ สุพรรณษาอยู่ไม่ได้แล้วพี่ๆเล่นอะไรกัน เอาท่านั้น อันนี้เป็นการออกกำลังกายนะครับ เอาท่าที่เท่าไหร่แล้ว
ท่าที่8
มีกี่ท่าทั้งหมด
มี8ท่าค่ะ
ท่าที่8เอา ท่าปิดคอร์ส เอาท่าที่8ท่าอะไรคะ ท่าบิดมอไซค์โอ้โหเจ๋วไปเลย ท่าที่เอ้ย ทำอะไรนั่นโอ้แสนรู้มากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป โชว์ลีลากันเลยครับโรงงานกระดาษไปกันเลย let's go
Let's go.
โอ้โอ้ไปแล้วโอ้โอ้
ไปไม่ได้
โอ้ ติดมอไซค์โอ้ สุพรรษาอยู่ไม่ได้แล้วหนูอยากเต้นเต็มทีแล้วนะไป
ทำตัวให้เล็กลง
ว้า โคศก โคศกโคศกน้องไป น้องไปแปลว่าอะไร โอ้ย กูอยากหักดิ พูดไปพูดมาก็หลงครับน้องไปน้องไปแปลว่าเขาว่านะครับผมอ้าวการนี้อ้าวโคศกมีเฮอ้าวคำกันไปอ้าว let's go
Let's go เป้า
อ้าว ไปแล้วครับโอ้ โอ้ จับไปด้วย ถึงเพชรจะไปด้วยอ้าวฟูจิถืออะไรครับ
ลำโพงน้อยครับ
โอ้อะไรนะ
ลำโพงน้อย
โอ้ลำโพงน้อย โอ้โห ปีสองปีนี้ฟูจิเสียงแตกหนุ่มเลย
คนมันหล่อที่ครับ
วันนี้นำทีมโดยคุณครูฟิล์มนะครับ เขาจะ สอน วิธีเต้นแอโรบิกนะครับผมให้กับ ควานช้าง ได้ออกกำลังกายกันนะครับเช้าเย็น หรือว่า FC ที่อยากจะมาให้คุณครูฟิล์มสอน เต้นแอโรบิกกับช้างก็ได้นะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ คงจะสนุกแน่นอนนะครับ ไปกันแล้ว
อะไรหมูอ้วน
เราจะใช้เพลง ที่เราฟังไม่เข้าใจนะครับ <laughs> เพลงฝรั่งนะครับผม เป็นจังหวะที่น่ารักน่ารักนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ มารับชมรับฟังกันเลยครับพร้อมแล้วเนาะ น้องฟิล์ม
ค่ะ
โอเคตั้งลำก่อน ตั้งลำตั้งลำ
ทางนี้เหรอ
นั่นแหละ
อะไร
อ้าวตรงนั้นแหละโอเค
Giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
<laughs> เอาแล้วครับ
My weakness comes and goes.
เต้นแอโรบิกครับ
I'm reaching out for the easy high. Please fortify
เอาแล้วครับผม ว้ายน่ารักจังเลย
of mine. My weakness comes and goes.
โอ้
My weakness comes and goes.
<laughs> เอานั่งเต้น เอา <laughs> แล้วครับ น่ารักจังเลยเอาเต้นกันไปเอาละบิ๊ก โอ้สุพรรณษา
I give in to
สนุกจังเลย โอ้
My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
<laughs>
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เอาเต้น ว้าวน่ารักจังเลย โอ้คุณพ่อยังอดใจไม่ได้เลย ว้าว คุณครูฟิล์มเต้นหน่อย สุพรรษาเต้นหน่อยลูก ว้าวสุดยอดไปเลย โอ้โหครับ โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับทั้งคุณครูทั้งควานช้างเลยวันนี้ ทั้งน้องสุพรรษา โอ้สุพรรษาแย่งซีน แย่งซีนพี่ๆครับผม เตะบอลจนลูกบอลแตกเลยครับ โอ้โหสุพรรษาแย่งซีนวันนี้ น่ารักมากๆเลย โอ้โหดูครับดูครับสุพรรษาโอ้โหเล่นอยากเตะเอ้ยมาดิมา หนูเตะเอง มันใช่ยังเลยมามาหนูเตะเองมา ไอ้ขาหลังไอ้เคลียร์ด้วย แย่งสุพรรษาแย่งแล้ว เอ้ยเจอ มันใช่ยังเลยมามา ยังไม่เตะเองมา โอ้ฟิล์มเตะแรงโอ้โห โอ้โห อ้าวโอเคโอ้โห พอแล้วสุพรรณษาพอแล้วลูกเอ้ย มาเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมล่ะมาเอ้ยมา เตะ เอ้ยฟิล์มเตะแล้ว พอแล้วโอ้สุพรรณษาชนะ โอ้โหเต้นวันนี้ เอ้ยกอดไปด้วยสุดยอดเลย โอเคครับ สนุกสนาน เต้นน่ารักมากเลย ออกกำลังกาย
ครับ
แอโรบิก อ้าว ปิดคลิปเนี่ยครับฟูจิ
ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
เอานั่งลงสุพรรณษา
ลง
นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
ฝากอะไรครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งนะครับ
ในช่อง
Family SRITHAPTHAI ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ Let's go.